ครับสวัสดีพี่น้องจาก เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเช้านี้ครับพี่น้อง ที่บ้านนาคนะครับนี่ ที่บ้านนาค อีพอคือเอาแต่ ป้าคือตื่นแต่เช้าสวัสดีครับ พ่อนาคตื่นไปแล้วนะ ฮะบ่ได้อยู่วัดเด้ อยู่นี่ละ บ่ได้บ่ได้ไปนอนวัด นะครับเช้านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อนาคตื่นไป นี่ครับบรรยากาศที่บ้าน นาคก้องก้องสมุทรเช้านี้ก่อนจะ เคลื่อนขบวนออกไป ไปบวชที่ที่วัดนะครับวันนี้ มาเก็บบรรยากาศอยู่บ้านนาคให้เบิ่งก่อนนะครับช่วงนี้ช่วงเช้าก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ พี่น้องเข้ากับมา เตรียมอุปกรณ์นี่ครับเตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถ อันนี้เป็นเหรียญโปรยทานนะครับพี่น้อง อยู่บนรถคันนี้มีแต่เหรียญโปรยทานนะครับหลังจากที่บวชออกมาจากโบสถ์เสร็จแล้วก็สิมีการบานโปรยทาน นี่นะ นี่ครับเหรียญโปรยทานโอ้โหเยอะมาก เป็นสิบตะกร้าเลยนะครับว่าเป็นสิบสิบก็ตะกร้าสองสี่หกแปดสิบ สิบก็ตะกร้านะครับอยู่บนนี้ สำหรับเช้านี้ พ่อนาคของเราไปไหนเอ่ยยังไม่ยังไม่เห็นหน้าค่าตาเลย นี่นะฮะ หลังจากที่บวชออกมาวันนี้นะครับช่วงเพลแล้วก็จะมาเลี้ยง มาตักบาตรที่บ้านนี้แล้วก็เลี้ยงพระ ฉลองพระใหม่ที่บ้านนี้กันนะครับฉลองพระใหม่ นี่เหรียญโปรยทานเยอะแยะเลยนะครับ <laughs> เอา โอ้ยนี่ ตรงนี้ชุดนาคหอยยืดพอนาคท่าน พอนาคท่านตื่นไปนี่ พอนาคท่านตื่นไปแม่ <laughs> อยู่วัดก็บ่เห็น อยู่วัดก็บ่เห็น นี่เลยครับเดี๋ยว ช่วงหลังจากที่บวชเสร็จเราก็จะมานี่แหละพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด รวมทั้งพระใหม่ด้วยนะครับเราก็จะมาฉลองพระใหม่ที่นี่แล้วก็จะมา ตักบาตรที่บ้าน พ่อนาค นี่เครื่องที่จะเตรียมนะครับออกไปบวช อ่ามีบาตร ที่พี่น้องบ้านเฮาบาตรที่มัด ส่วนมากอีสานบ้านเฮาก็สิมัดบาตรแบบนี้เนาะนี่ มัดบาตรแบบนี้ นี่ก็จะเป็น อ่าผ้าไตรนะครับอยู่ในนี่ผ้าไตร นี่พานบายศรีสู่ขวัญนะครับเมื่อวานนี่สู่ขวัญไปที่เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับพ่อนาค นี่บรรยากาศในบ้านนะครับพี่น้องในบ้านของพ่อนาค เออพ่อนาคอยู่ข้างข้างนอกนะฮะ นี่ โอ้ตื่นแล้ววะ <laughs> กินข้าวไปเนี่ย
กินแล้วผมกินข้าวต้ม
ได้เคลื่อนขบวนออกไปจากโมงอ่ะเนี่ย
จักหน่อยแหละครับพ่อ
ตอนนี้มันเกือบสองโมงเช้าแล้วเนี่ย
แม่นก็ไปฮอดพุ่นก็เข้าโบสถ์พุ่นนะครับเก้าโมง
เก้าโมงก็ต้องต้องก็ต้องกินข้าวกินน้ำกันซะก่อนก็สิ
แม่นครับ
ก็สิได้กลับมาเพลอีกเนาะ
แม่น
คือเขามาฉลองพระอยู่นี่แล้วก็ตักบาตรบ้านพร้อมแมันบ่
แม่นครับ
ตักบาตรพร้อมด้วยเลยนะครับคุณแม่นี่นะฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้หนูไอ้กุญแจบ้างกุญแจของหนูได้เมียนปะ ว่าแม่เห็นแล้วนะได้เมียน
นะครับบรรยากาศนะครับพอนาคเขาก็ตื่นแล้ว นี่เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมนะฮะเตรียมที่จะเข้าไปวัดนะครับผม นี่ก็สิได้เอาไปวัดนะเอ้ยตัวนี้ไม่ได้เอาไปวัดนะครับของเอาไว้ถักลั่นคลองเวลามา พาพระใหม่เขามาฉลองอยู่บ้านนะครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็น โปรยท่านคือกันนะครับว่า ลูกอม <laughs> ลูกอมแล้วก็ นี่นะครับบ้านของ นาคก้องก้องสมุทรวันนี้ก็จะเข้าโบสถ์บวชเป็นพระแล้วนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานำนะครับนี่บรรยากาศอยู่ที่บ้านเดี๋ยวตอนที่ออกไปโบสถ์ก็จะเก็บบรรยากาศรออีกครั้งหนึ่งยืนข้างอันนี้ให้จักบาทเนี่ย เออนี่ เมื่อคืนนี่นาคเล่นน้ำม่วนขนาดครับพี่น้อง <laughs> นาคขึ้นเวทีแบบไม่ห่วงรอเลยนะครับเมื่อคืนนี้
บ่ห่วงบ่ห่วงชุดบ่ห่วงทรงหยังเลย
<laughs> เมื่อคืนนี่ เลิกจากโมงกับเมื่อคืน
ประมาณเที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืน
แม่น
พอมาก่อนประมาณห้าทุ่มละง่วงนอนแห้งบ่ไหว <laughs> หลักมาก่อนหมู่เมื่อคืนนี่
แม่ก็ ไปนำกันแม่นบ่เอกับไอ้ พ่อแม่น้องน้องเดียกับน้องแก้ม
ไปคนละเทือออกมาก่อน
ออกมาก่อนเนาะ
เพราะว่าเพิ่นพากันพักอยู่รีสอร์ทพอออกมาพักอยู่วัดมานอนอยู่วัดอืม
หม้องเก่าแม่นบ่พ่อ
ของเก่า
อันนี้พ่อไปไสต่อนี่ครับ
กะบวชแล้วมื้อนี้ก็สิกลับโดม
กลับโดมเลยบ่
กลับโดม
ปาดห้าชั่วโมงเลยบัดนี้
พูดแล้วกลับโดมเพราะว่าต้อง ต้องไปเตรียม เอาของเอาหยังไปเก็บอยู่โดมแล้วก็ วันที่สิบแปดสิได้เดินทางไปเชียงใหม่ ไปเรียน
จักโลล่ะพ่อ
ไปเรียนฮะ
จักโลล่ะไปเชียงใหม่
นั่งรถโดยสารไปบ่ได้บ่ได้เอารถไป
อ๋อนั่งรถโดยสารไป
แม่น ขับรถไปบ่ไหวดอกบ่มีค่าน้ำมัน
นั่งเครื่องโลด
ฮะ
นั่งเครื่องโลด
นั่งเครื่องมันจักบาทล่ะ มันต้องจองก่อนเด้
แม่นครับต้องจองก่อนถ้าไปที่ เซ็นเตอร์หม้องนั้นมันก็สิ
สิบ่ สองพัน กว่าเพิ่นว่านั่งเครื่อง
น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าก็
อันนี้บายศรีสู่ขวัญเฮาเฮ็ดแล้วแต่เมื่อวานน่ะแม่นบ่
แม่นครับเฮ็ดแล้วแต่มื้อวาน
ได้สีสู่ขวัญน่ะ ก็ที่เขาจะเอาไปก็คือผ้าไตร
ผ้าไตร
แล้วก็บาตร
ผ้าไตร
แล้วก็อุปกรณ์เตรียมไปโปรยทาน
แม่นครับ
อืม
โปรยทานนี่สิเตรียมไว้แล้วเทิงรถครับ
อืม
เตรียมไว้แล้วเทิงรถ
โอ้หลายพี่น้องผู้ใดอยากสิได้ เหรียญโปรยทานมาเด้อ <laughs> ได้เป็นของที่ระลึก
แม่นมีฮอด มีฮอดลอตเตอรี่เด้
ไม่ว่าลอตเตอรี่บ่ปาด
แม่น
จัดหนักเลยตัวนี้
จัดหนักเลยพี่น้อง
โปรยทานมีทั้งลอตเตอรี่ด้วยนะครับผู้ใดสิได้สิบหกล้านผู้ใดสิได้หกล้าน
แม่น
สิบสองล้านมาลุ้นเอา
เงินล้านอยู่ในหั้นล่ะพี่น้องไปค้ำเบิ่งเอา
<laughs>
ไปงมเอานะครับพี่น้อง
อ่า
รับรองว่าเงินล้านเงินแสนเป็นของคุณแน่นอนนะครับ
อยู่ในอยู่ในที่ที่ห่อไว้นั่นบ่
แม่น
ลอตเตอรี่น่ะ
แม่นครับแม่น
ที่ห่อเหมือนเหรียญน่ะนะ
คล้ายๆครับแต่ว่ามันก็สิใหญ่กว่านิดนึง
โอ้แต่ว่าเป็นลอตเตอรี่อยู่ในหันก็มี
แม่นครับพี่น้อง
ปาดบัดนี้พี่น้องเฮามาลุ้นเอาเด้อผู้ใดอยากได้
ผู้ใดอยากได้ อยากได้เงิน
หกล้านวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับ
แม่นครับใกล้
หกล้านสิบสองล้านมาผู้ใดอยากได้
ใกล้มื้อเลยเด้บัดทีนี้ใกล้
มื้อนี้วันมื้อนี้วันที่สิบห้าเอ้ยมื้ออื่นตัวนี่
มื้ออื่น
มื้ออื่นออกแล้ว
มื้ออื่นออกวันจันทร์นำบัด
ครับมาลุ้นนะครับมาลุ้นกัน
มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าผู้ใดสิได้ หกล้านสิบสองล้าน สามสิบล้าน ครับ
นี่แหละเช้านี้นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวเคลื่อนขบวนออกไปที่วัดนะครับ
หนักหัวกระตื้นสลึมสลือแน่น้อยนึง
นะ <laughs> เมื่อคืนนาคเล่นน้ำแห้งพด
แม่น
เมื่อคืนนี่นาคเล่นบนเวที <laughs> ก็สิเลิกตีเที่ยงคืนเนาะเมื่อคืนนี้
ก็เฮาขึ้นเวทีขึ้นหยัง
ทางนี้เพิ่นเป็นประเพณีจังซี่เนาะนาคขึ้นร้องเพลงก็ได้หรือว่าเล่นน้ำเต็มที่
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
แต่ตามจริงก็แต่ตามตามบ้านเราอีหลีมันก็เขาเจ้าก็บ่ได้ดอกแต่ว่าก็
ก่อนที่จะเข้าบวช อ่า
ถือว่าแบบมื้อเดียวเพราะบวช บวชบวชมันมีครั้งเดียวในชีวิตเนาะพี่น้องก็เลยแบบ
แม่น ก็เลยอารมณ์อร่วยให้นาคเล่นได้เต็มที่
แม่น แม่นครับ
อ่า
ลางหม้องก็ดีดกีตาร์ดีดกีตาร์ร้องเพลงพู้นแหล้วเห็นในคลิปก็ได้
เอาเมื่อคืนนี่พอนาคขึ้นไปโอ้ได้หลายก่อนอยู่
แต่หลายก่อนอยู่ลางเทื่อก็ บ่ได้แหน่ลืมแหน่แม่น
กับทีมงานของเขาเนาะ เอาเดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศที่โบสถ์อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนบวชเขาก็สิเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาเบิ่งน้ำนะครับวันนี้เก็บบรรยากาศ ในบ้านก่อนจะออกไปที่วัดนะครับ ฝากพี่น้องเขาน้ำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนพี่น้อง